องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากนะท่านผู้ชมที่บอกว่าหายากเพราะว่า มือนะฮะท่านผู้ชมสังเกตที่มือเนี่ยนะจะเป็นรอยประสานของมือสองข้าง ซึ่งจะหาดูได้ยากมากนะฮะ คือจะพบเห็นได้ยากมากองค์นี้นะครับนับว่าองค์นี้เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลิน Play&learn Play คือความบันเทิง Learn คือสาระนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์การศึกษาพระสมเด็จ ที่สร้างโดยสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันกันใน พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะแต่ว่าลักษณะพิมพ์ใหญ่ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ที่มีความพิเศษนะคือเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะพบเห็นได้น้อยนะครับ การสร้างพระนะพิมพ์ใหญ่เป็นพระพิมพ์ที่สมเด็จพระจันโตมีการสร้างมากที่สุดนะแล้วก็ลองมาก็ไล่ไปเป็น พิมพ์เกศบัวตูมบ้าง พิมพ์ปรกโพบ้าง ฐานแซมบ้างหรือเรื่องอื่นก็แล้วแต่นะ จากในเอกสารที่ผมได้อ่านหลายเล่มนะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นในหนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือที่นะ ชื่อว่าแกลเลอรี่นะพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์มาตรฐานนะ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะอันนี้ ในหนังสือเล่มนี้นะครับของอาจารย์อดุลฉายอรุณนะซึ่งจะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่เรียกว่าลึกซึ้งนะในพระสมเด็จที่พระอาจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างเนี่ยก็พอสมควรนะครับ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะฮะท่านผู้ชมจะมี ทั้งหมดเนี่ย139 องค์นะฮะใน139 องค์เนี่ยถ้าที่ผมอ่านเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยประมาณร่วม100 องค์นะที่เหลือก็จะพิมพ์เป็นเกศบัวตูมนะเป็นปกโพเป็นฐานแต้มเจดีย์อะไรก็แล้วแต่ที่เหลือ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นพระพิมพ์ที่มีการสร้างมากที่สุดนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองพิจารณาดูกันนะว่าพระที่ผมจะมานำเสนอแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยเป็นอย่างไร แต่พระองค์นี้นะฮะก็คือผมเองได้ไปตรวจนะไปตรวจ สอบดู มวลสารต่างๆนะตามคุณสมบัตินะตาม เรียกว่าเป็นการเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ที่เป็นไปทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีประวัติศาสตร์การสร้างมาค่อนข้างชัดเจน ค่าต่างๆที่ผมไปตรวจมาเนี่ยนะก็เป็นค่าที่ออกมาแล้วเรียกว่าเป็นไปตามลักษณะธรรมชาตินะของมวลสารเนื้อนะของพระสมเด็จที่มีอายุ100 กว่าปีนะแล้วก็องค์นี้ผมเองก็ได้ใบรับรองมาแล้ว คือผมเองไม่ ก่อนจะมานำเสนอนะท่านผู้ชมผมก็เรียนรู้มานะครับ แล้วก็ เรียนรู้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์เรียนรู้มากกว่าเรา และนอกจากนั้นนะฮะผมเองก็ มีเครื่องมือบ้านๆเครื่องมือธรรมดา เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจนะเพื่อให้เราแน่ใจว่า พระสมเด็จที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยหรือว่าผมบูชามาเนี่ย ให้มั่นใจว่าเป็นพระแท้นะที่ทางสมเด็จยันโตพรหมรังสีสร้างเนี่ยผมเองก็ต้องไปมีการไปทดสอบนะไปตรวจสอบก่อนที่จะมานำเสนอนะเพื่อให้มั่นใจว่าผมได้นำเสนอสิ่งที่เรียกว่า เป็นพระแท้นะหรือว่าเป็นพระที่ใกล้เคียงนะหรือดูแล้วเนี่ยเป็นพระที่ทันสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีสร้างนะฮะ ท่านผู้ชมครับเรามาลองพิจารณาดู เนื้อดูพิมพ์แล้วก็ดูองค์ประกอบต่างๆของพระสมเด็จองค์นี้กันนะครับ ไปชมกันครับเรามาชมองค์พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ชายจีวรเกศทะลุซุ้มวัดระฆังองค์นี้นะครับท่านผู้ชม องค์นี้นะฮะเบื้องต้นเราก็ดูที่พุทธศิลป์นะฮะ นะครับเรามาดูที่ ซุ้มนะฮะซุ้มเนี่ยท่านผู้ชมซุ้มเนี่ยจะไม่สมมาตรนะฮะ นะครับพอถึงประมาณ เข่าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมก็จะเอียงเข้ามานะฮะเอียงเข้ามานะเหมือนการเขียนกอไก่ที่ผมเคยได้บอกไปแล้วหลายครั้งนะครับ แล้วก็มาดูที่พระเกศนะฮะพระเกศเนี่ยจะทะลุซุ้มนะฮะซึ่งสองจุดเนี้ยนะก็จะเป็นพุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยนะครับแต่ว่าพอเรามาสังเกตดูใบหน้าเนี่ยใบหน้าเนี่ยจะกลมโตนะฮะกลมคล้ายๆผลมะตูมนะฮะ แล้วก็แขนเนี่ยลำแขนจะล่ำอกเนี่ยนะอกจะล่ำนิดนึงฮะคือ จากไหล่นะอกผายนะครับ อกผายนะฮะแล้วก็ซอกไหล่เนี่ยจะ ลงมานะฮะทิ้งลงมาแล้วก็เกือบมาเกือบตรงเนี่ย ลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จะไปทางพุทธศิลป์ อู่ทองนะเพราะฉะนั้นองค์นี้นะครับก็คือเป็นพุทธศิลป์ สุโขทัยอู่ทองนะฮะแต่ถ้าใบหน้าเรียวเล็กนะใบหน้าเรียวเล็กนี่ก็จะเป็นสุโขทัยนะฮะแล้วเพราะว่า พอจากแขนลงมาเนี่ย ที่เข่าด้านซ้ายองค์พระท่านผู้ชมเห็นไหมครับเราจะเห็นสังเกตดูว่าจะมีชายจีวรลักษณะนี้แล้วก็ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากนะท่านผู้ชมที่บอกว่าหายากเพราะว่า มือนะฮะท่านผู้ชมสังเกตที่มือเนี่ยนะจะเป็นรอยประสานของมือสองข้างซึ่งจะ หาดูได้ยากมากนะฮะ คือจะพบเห็นได้ยากมากองค์นี้นะครับนับว่าองค์นี้เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า จะเห็นสันแข้งข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็คือเป็นลักษณะของเป็นอัตลักษณ์ของ พุทธศิลป์สุโขทัยนะซึ่งจะเป็นงดงามนะองค์นี้ท่านผู้ชมครับ มาดูนะครับ ฐานบัวลูกแก้วนะฮะก็จะลักษณะนะโค้งไปล้อนะล้อไปกับตักขององค์พระนะครับสิ่งเนี้ยสันแข้งได้เห็นนะชัดเจนมากนะแข้งสิงห์นะครับทั้งซ้ายและขวา มุมซ้าย องค์พระมุมขวาองค์พระนี่ก็จะไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะ ถ้าด้านนี้นะฮะ ด้านขวาองค์พระก็จะแทงขึ้นไปนะด้านซ้ายก็จะต่ำลงมานิดนึง ส่วนฐานเขียงท่านผู้ชมครับฐานเขียงเนี่ยชัดเจนเลยด้านซ้ายองค์พระเนี่ยก็จะเอียงน้อยนะเอียงน้อยส่วนด้านขวาองค์พระก็จะเอียงมากเข้า ลักษณะนี้คือพุทธศิลป์ของ สุโขทัยนะฮะ ท่านผู้ชมครับเราลองมาสังเกตดูเนื้อท่านผู้ชมฮะองค์นี้เนี่ยนับว่าเป็นพระที่ เนื้อสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระยุคที่สองนะซึ่งมีการเข้ามา ทั้งหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยได้มาแนะนำให้ สมเด็จพระยานโตนะใช้ ปูนเปลือกหอยนะส่วนหนึ่งแล้วก็ ใช้น้ำมันตังอิ้วเป็นตัวประสานซึ่งทำให้เนื้อพระเนี่ยงดงามมากนะแล้วก็พระองค์นี้นะครับท่านผู้ชมนอกจากจะพุทธศิลป์พิมพ์พระที่งดงามแล้วนะเนื้อก็นับว่างดงามนะฮะเนื้อจริงๆเนี่ยนะถ้าเราสังเกตดูนะเนื้อจะเป็นสีขาวท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีบางส่วนนะที่เนื้อพระหายไปนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูนะฮะเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ชัดเจนแต่ว่า จะมีน้ำแร่น้ำผงเกสรหรือน้ำขององค์ประกอบของมวลสารต่างๆเนี่ยขึ้นมาเคลือบผิวทำให้ดูแล้วออกเป็นสีเหลืองอ่อนที่สวยงามมากนะแล้วก็โดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะเนื้อพระด้านในตรงนี้นะ ก็จะถูกน้ำนะน้ำว่านหรือน้ำแร่ต่างๆเนี่ยน้ำเกสรต่างๆขึ้นมา คลุมได้นะมาเคลือบผิวเนี่ยงดงามมากนะฮะแล้วก็ พระองค์นี้จะมีรอยแตกท่านผู้ชมครับนะ แตกขวางที่ซุ้มเนี่ยเราก็เรียกว่าแตกลายงานะฮะส่วน แตกทั่วๆไปเนี่ยเราก็เรียกว่าแตกลายสังคโลกนะพระองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อแตกที่มีรอยปริเล็กน้อยนะฮะรอยแยกเล็กน้อย ซึ่งทำให้ดูแล้วองค์พระไม่แตกไปก็เป็นรายแตกธรรมชาติที่งดงามมากท่านผู้ชมครับแล้วก็ ที่ผิวของผนังนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะมีสีขาวขึ้นมาเนี่ย คือเป็นสีขาวของแคลไซต์นะซึ่งเป็นขึ้นมาลักษณะขึ้นมาที่พอเหมาะนะฮะ ไม่ไปปกคลุมหรือว่าเคลือบ ผิวของพระที่ทำให้ดูแล้ว สีจะหม่นไปนะก็ รอยแตกนะรอยแตกทั่วๆองค์เนี่ยนะ อย่างที่บอกแล้วว่าแตกไม่มากอย่างจุดนี้นะฮะ รอยแตกลายงาตรงนี้นะก็คืออาจจะแยกมากนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงขนาดทำให้ดูแล้ว พระหมดความงดงามนะอันนี้องค์นี้เรียกว่าธรรมชาติมากนะครับท่านผู้ชม งดงามมากสวยมากนะครับเรามาดูความสูงองค์พระท่านผู้ชมนะครับ องค์นี้นะลองดูนะฮะ ผมซูมเข้ามานะฮะนิดนึงใช้กล้องโทรศัพท์นะฮะก็ไม่มี ใช้กล้องโทรศัพท์ซูมเข้ามาจะได้ เห็นได้ชัดขึ้นนะชัดเจนขึ้นท่านผู้ชม สูงนะ สูงที่สุดก็คือองค์พระนั่นเองนะฮะองค์พระนะแล้วก็ ความสูงที่สองของพิมพ์เนี่ยก็คือด้านนี้นะผนังด้านนอกนะครับท่านผู้ชมจากซุ้มมานะครับทั้งสองข้างนี้นะแล้วก็ สามก็คือด้านใน จากองค์พระมาที่ซุ้มเนี่ยได้ นะคือความสูงที่สามแล้วก็ ท่านผู้ชมครับอย่างที่เคยได้บอกไปในหลายคลิปว่าถ้าเป็นพิมพ์สุโขทัยเนี่ยนะท่านผู้ชมพระเกศเนี่ยก็จะ จากพระพักเนี่ยจะโค้งลงไปเนี่ยตกช่องจ้างลงไปงดงามมากท่าน ผู้ชมเห็นไหมครับงดงามมากเลยนะแล้วก็ พระองค์นี้นี่นะฮะเรียกว่าฝีมือแกะนะเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหลวงวิจารณ์นะฮะ กรอบก็ยังเป็นนะเป็นรอยที่งดงามมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะฮะปกติแล้วกรอบด้านนอกเนี่ยพอมาถึงบริเวณนี้อาจจะบางทีจะหายไปแต่ว่าด้านนี้จะคงอยู่นะฮะเรียกว่าปราณีตทั้งพิมพ์แม่พิมพ์แล้วก็ การกดนะการขั้นตอนต่างๆนี่เรียกว่าทำได้สวยงามมากครับท่านผู้ชม เอามาพิจารณาด้านหลังองค์พระนะท่านผู้ชม นะครับองค์นี้ ถ้าเราดูอย่างนี้นะฮะเราจะคิดว่าหลังในเรียบไปเลยนะฮะดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแต่ถ้าเราใช้กล้อง 10x ขยายนะฮะขยาย 10x เนี่ยก็จะเราจะได้เห็นรอยยุบรอยย่นนะของด้านหลังของพระองค์นี้เนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะฮะแต่นี้ลักษณะว่าเราดูด้วยตาเปล่าก่อนท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ พระองค์นี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ดูนะครับซูมมานิดนึงครับ เห็นไหมพอซูมขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะก็จะเห็นรอยนะ รอยยุบรอยแยกนะ ตามขอบเนี่ย นะครับตามขอบเราเห็นรอยยุบรอยแยกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็จะมีรอยบางรอยนะที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับรอยปูไต่นะฮะ จะอยู่ตามบางส่วนนะอย่างที่เรียนแล้วว่าสันนิษฐานว่าพระองค์นี้น่าจะ นี่คือสัดส่วนของการผสมของมวลสารแล้วก็น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยได้สัดส่วนที่ค่อนข้างงดงามแล้วก็จะมีนะฮะจะมี อะไรความมันเงาของน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยก็ยังขึ้นจับอยู่ด้านผิวของพระเนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมครับเรามาดูภาพจากกล้องขยายองค์พระนะฮะท่านผู้ชม เราสังเกตเห็นนะฮะซุ้มเนี่ยนะค่อนข้างหนานะฮะ ค่อนข้างหนาเหมือนซุ้มผ่าหวายนะครับแล้วก็ดูที่ พระพักตร์นะท่านผู้ชมเห็นไหมพระพักตร์นี่จะเป็นกลมนะเป็นผลมะตูมใหญ่นะฮะถ้าเรียวก็จะเป็นสุโขทัยนะแล้วก็ พระเกศนะท่านผู้ชมอันนี้พระเกศทะลุซุ้มนะละ ผมสันนิษฐานไม่จริงๆแล้วเดิมเนี่ยน่าจะเป็นพระเกศพาดซุ้มนะแต่ว่าเราจะเห็นส่วนที่หักไปตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนนี้หักไปนะฮะท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ เราดูนะฮะ พระองค์นี้นี่จะมีหูด้านซ้ายนะฮะค่อนข้าง เห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็เห็นเป็นรอยหูนะฮะแล้วก็ อกผายนะท่านผู้ชมครับอกผายนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมดูนะครับอกผายแล้วก็ นะทิ้งลงมานะครับคือถ้าเป็นสุโขทัยที่จะอ่อนช้อยเข้ามา อ่อนกว่านี้ คือโค้งมากกว่านี้นะฮะแต่ว่านี่ลักษณะเป็นไปทางที่จะไปทางอู่ทองแล้วก็แขนเนี่ยนะล่ำนะครับ ซอกซ้ายของรักแร้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะเป็นเรียกว่าเป็น รอยสังคตินะพาดไปทำให้ ร่องซ้ายนะร่อง รักแร้ซ้ายเนี่ยจะ มีมุมแหลมเข้าไปมากกว่าด้านขวาท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็แขนซ้ายค่อนข้างจะทิ้งลงมานะทิ้งตรงลงมามากกว่าแขนขวา แขนขวานี่จะโค้งและอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าพระองค์นี้นะครับท่านผู้ชมนี่ว่า องค์นี้นะฮะ มินเห็นรอยประสานของมือนะซึ่งจะหาชมได้ยากค่อนข้างยากนะชมนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายองค์พระอันนี้คือชายจีวรนะชายจีวรหนาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ส่วนนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะเป็นสันแข้งซ้ายชัดเจนนะท่านผู้ชมนะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้คือฐานบัวลูกแก้วนะฮะเรียกว่าเนื้อก็เป็นลายแตกงดงามมากนะแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น แคลไซต์นะฮะท่านผู้ชมมาดูฐานสิงห์นะ ฐานสิงห์นะฮะสองมุมนี้ก็จะไม่เท่ากันมุมนี้ก็จะ เยื้องออกไปนะด้าน ออกไปด้านนอกมากกว่าด้านในอันนี้ลักษณะของสุโขทัยนะฮะ ฐานเขียงเห็นไหมท่านผู้ชมด้านซ้ายนะด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็จะเอียงน้อยกว่าด้านขวา ด้านขวานี่เอียงมากกว่านะก็จะมีร่องน้ำเรียกว่าร่องน้ำนะฮะ ตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ นะท่านผู้ชมเรามาดูเนื้อนะฮะส่วนที่เห็นก่อนตรงนี้นะ จะเป็นออกสีฟ้านะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเดาว่านะ คือสันนิษฐานว่าจะมีแคลไซต์ขึ้นมาทำให้สีฟ้าเนี่ยจางลงไป ส่วนนี้นะฮะขาวขุ่นๆนี่ก็จะเป็น ผงวิเศษทั้ง5นะฮะ อันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะอาจจะเป็นนะเป็น ผงวิเศษทั้ง5เช่นกันนะแต่ว่า อันนี้เนี่ยจะเข้มกว่านิดหน่อยนะท่านผู้ชมดูนะครับ เรามาพิจารณาดูเนื้อนะฮะมวลสารของเนื้อนะครับ ท่านผู้ชมฮะ นะครับท่านผู้ชมเห็นว่าเนื้อจริงท่านจะเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าเราเห็น ภาพรวมเราจะเห็นเป็นสีเหลืองจริงๆแล้วเนื้อเป็นสีขาวโดยเฉพาะที่เป็นส่วนของผนังเนี่ยนะเราจะเห็นชัดเจนมากว่า เนื้อน่าจะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชมสีขาว นะแล้วก็ เอกลักษณ์นะของพระสมเด็จเนี่ยนะท่านผู้ชมเนื้อเนี่ยก็จะเป็น ก้อนเป็นก้อนนะเห็นไหมครับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนที่เรียกว่าเนื้อหนึกนะฮะ เนื้อหนึกเป็นก้อนก้อนนะฮะ นี่ก่อนแล้วก็บริเวณนี้ท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นฟิล์มเคลือบขึ้นมาเนี่ยก็คือแคลไซต์นั่นเองนะท่านผู้ชมฟิล์มเคลือบขึ้นมาแล้วก็ไม่เรียบนะฮะผมไม่แน่ใจว่ากล้องโทรศัพท์จะเห็นหรือเปล่า ก็คือจะเป็นรอยนะไม่ใช่ว่าขึ้นมาเรียบๆถ้าเป็นการ สารเคมีหรือพ่นชะลักอะไรก็จะเรียบแต่วันนี้ก็จะไม่เรียบนะ เป็นธรรมชาติอันนี้ก็จะเป็นผงวิเศษนะครับขาวขุ่นตรงนี้ นะครับ บริเวณนี้นะท่านผู้ชมดูสังเกตดูนะฮะ นี่ฮะเป็นคาไซต์นะฮะค่อนข้างชัดเจนขาว หรือบางท่านนี่เรียกว่าแป้งโรยพิมพ์คือแป้งโรยพิมพ์นี่ก็ผสมด้วยปูนเปลือกหอยด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นจุดๆนะท่านผู้ชมฮะนี่นะครับ ดูนะครับ นะ อันนี้นะสีแดงนี่เป็นเม็ดพักกำแพงอันนี้เราก็คาดเดาว่าน่าจะเป็น ดินเหลืองนะฮะหรือว่าบางคนก็เรียกว่าดินสอเหลือง สีเหลืองนะชัดเจนนะฮะท่านผู้ชม ครับดูนะฮะ ลักษณะซุ้มนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่าจะมีรอยยุบรอย ย่นรอยแยกเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ บริเวณนี้เป็นดินเขียวนะเนี่ยสีเขียวนะครับ นะฮะดินเหลืองชัดเจนนะท่านผู้ชมดินเหลืองแล้วก็ จุดนี้ก็จะเป็นพระกำแพงนะฮะ อันนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นนะ ลองดูนะฮะเป็นสีทองขึ้นมานะผมจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะ เป็นสีทองขึ้นมานะครับ ก็คือทรายทองนั่นเองนะเห็นไหมฮะ คือเราจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าจะมีแคลไซต์ที่ขึ้นมาปกคลุมเนี่ยทรายทอง นะซึ่งพระองค์นี้เนี่ยผมตรวจ นะตรวจโดยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาแล้วนะก็มวลสารก็เป็นไปตามนะองค์ประกอบของการสร้างพระสมเด็จ นะจุดนี้ยิ่งชัดเจนนะผู้ชมครับ สีทองขึ้นมาในช่วงที่ชัดเจนนะฮะรอยแคลไซต์ขึ้นมาเป็นผลึกเนี่ย นะธรรมชาติงดงามมากเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูเนื้อที่ซุ้ม จะเป็นหนึก เป็นหนึกเป็นหนึกเป็นหนึกลักษณะเนื้อของ พระสมเด็จนะครับ เนื้อบริเวณหน้าอกท่านผู้ชมครับอันนี้เราเห็นดินเขียวนะฮะ ดินเขียวก็สีก็ไม่เขียวจัดมากนะเพราะว่าจะมีแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุมเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นชัดมากเลยพอบริเวณเนื้อที่หน้าอกเนี่ย อันนี้คือคราบรักเห็นไหมที่ซอกรักแร้นะแล้วก็ จะมีมวลสารต่างๆนะอันนี้ก็ผงวิเศษนะครับ นะฮะ ด้านหลังองค์พระนะท่านผู้ชมครับพอพลิกมาผมพลิกมาก็จะพบอันนี้หินเขียว นะครับ อันนี้น่าจะเป็นดินนะที่ไม่มีแสงสะท้อนขึ้นมานะท่านผู้ชม ครับ ดูนะลักษณะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น เกือบจะเป็นสังขยานะฮะแต่ว่า ด้วยผมคาดเดาว่าสันนิษฐานว่าส่วนผสมของมวลสารต่างๆกับน้ำมันตังอิ้วเนี่ย ค่อนข้างจะได้สัดส่วนที่สวยงามนะพระก็เลยไม่ลักษณะ คือจะไม่ยุบตัวย่นตัวลงไปเป็นสังขยามากนะแต่ว่า เราสังเกตดูได้ว่าเนื้อก็ไม่ได้เรียบนะเป็นไปตามธรรมชาตินะ ของพระสมเด็จนะที่มีส่วนผสมของมวลสารหลายอย่างมาผสมกันช่วงนี้ก็คือแร่ทรายทองนี่ชัดเจนนะฮะ ผมไม่ได้ซูมแล้วก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อ งดงามนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นพวกดินเขียวนะท่านผู้ชมในที่แคลไซต์ขึ้นมาเคลือบอยู่นะส่วนหนึ่งนะครับดินนี้ อันนี้พระกำแพงนะครับ เม็ดพระกำแพงครับท่านผู้ชมบริเวณนี้นะฮะ อันนี้เป็นดินสีฟ้านะฮะเนี่ย นะฮะลองปรับโฟกัสตรงนี้ดินสีฟ้าแล้วอันนี้นะท่านผู้ชมจะเป็นแร่โลหะนะฮะสีออกมาสีขาว สีเงินนะสีเงินหรือว่าบางท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่บริเวณนี้นะฮะอันนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้สีดำแล้วก็เป็น เงาขึ้นมานะฮะก็น่าจะเป็นโลหะเป็นโลหะหรือที่ นักอนุรักษ์หรือบางท่านก็เรียกว่า เหล็กไหลไพดำนะอันนี้จุดนี้นะครับลองมาทดสอบปฏิกิริยาแม่เหล็กกำลังสูงนะฮะเพราะว่า จากการสร้างนะท่านผู้ชมครับ พระสมเด็จเนี่ยมวลสารเนี่ยก็จะมีแม่เหล็กนะฮะมีเหล็กนะท่านผู้ชมมีเหล็กผสมอยู่นะ ว่าจะเป็นมวลสารที่เป็นดินพวกแมงกานีสหรือว่าบางองค์เนี่ยก็มีการกล่าวว่าท่านได้นะฝังใส่ คือท่านได้ ผสมเหล็กไหลเงินยวงเข้าไปนะหรือว่าแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กนะฮะ เพราะฉะนั้นในพระสมเด็จเนี่ยส่วนมากแล้วนะฮะ ก็จะแม่เหล็กเนี่ยจะดูได้แม่เหล็กกำลังสูงนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะผมเคยได้บอกหลายครั้งว่าการตั้งเนี่ยเราควรจะเอาด้านหลัง นะตั้งเข้าหาแม่เหล็ก แล้วก็ตั้งแบบเกือบล้มนะวิธีการก็คือ นะไอตัวพิงที่เราพิงองค์พระเนี่ยเราก็ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับที่ไม่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะ หลังจากนั้นพอตั้งเกือบตรงแล้วเนี่ยเราก็ ด้านหลังนะฮะแม่เหล็กกำลังสูงเข้าไปอันนี้เป็นแม่เหล็ก DJI นะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับมาเลยเห็นไหมครับ นะฮะก็นับว่า องค์นี้นะฮะ มีส่วนผสมที่เป็นเหล็กนะตามประวัติการสร้างขององค์พระสมเด็จนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ไปตรวจสอบมาแล้วนะฮะอันนี้นะครับตรวจสอบด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์มาแล้วครับ ท่านผู้ชมก็ได้รับชมนะ ดูจากพิมพ์พระนะเนื้อพระแล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ยไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะพิจารณาอย่างไรแต่ก็ เรียนว่าผมเองไปตรวจสอบมาแล้วตรวจสอบที่สถาบัน นะที่เรียกว่ามี เครื่องมือนะที่ทันสมัยแล้วก็มีผู้ที่ดูแลสถาบันตรวจสอบนี้อยู่เนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่าเชื่อถือได้นะแล้วก็ คือผู้ที่ดูแลสถาบันตรวจสอบเนี่ยก็จะมีความรู้ทางด้านพระสมเด็จทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะมันเครื่องมือ ค่าแต่ละค่าที่ออกมาจากการตรวจสอบพระองค์นี้เนี่ยครับก็เป็นไปตามยุคนะตามสมัยตามการที่ออกมาอย่างเช่นดีบุกอย่างเงี้ยเราตรวจพบดีบุกในพระสมเด็จองค์นี้เนี่ย ดีบุกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็น้อยนะที่จะมีผสมอยู่ในส่วนต่างๆแล้วก็อีกหลายอย่างนะที่เป็นค่าที่เราค่อนข้างดูแล้วเนี่ยผลออกมาเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นพระที่มีอายุ100 กว่าปีนะก็โดยเฉพาะได้รับใบรับรองจากสถาบัน พระสมเด็จนะที่มีการตรวจสอบเนี่ยก็ทำให้เราได้มั่นใจนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนการสอบนะท่านผู้ชมพอเราเรียนรู้แล้วนะฮะพอเรามีการทดสอบผลที่เหมือนกับเราจะกำลังจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังจะทำอะไรสักผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งพอเราสร้างมาแล้วนะแน่นอนว่าก่อนสร้างเนี่ยเราก็ต้องมีการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่แนะนำเรามามันเหมือนการเรียนเหมือน เมื่อตอนที่ผมเรียนปริญญาโทอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการวิจัยอย่างเงี้ยนะ ก่อนที่เราจะวิจัยเราต้องเรียนรู้ก่อนนะว่าเราจะทำเรียนวิจัยเรื่องอะไรนะเราต้องรู้สิ่งนั้นๆแล้วก็เราต้องรู้กระบวนการหรือทฤษฎีทางการวิจัยนะพอเราเรียนรู้แล้วนะหาข้อมูลมาแล้วประมวลผลต่างๆแล้ว แน่นอนนะพอผลออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำดำเนินการวิจัยอันนี้คล้ายๆกันนะแต่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมก็ใช้กระบวนการนี้นะนั้นแล้วพอผลออกมาเนี่ยว่าพระองค์ที่ผมมานำเสนอนะที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมเนี่ย เรียกว่าได้รับการรับรองว่าเป็นพระนะที่ทันสมเด็จพระโตรังสีสร้างก็คิดว่าทำให้เราเนี่ยภาคภูมิใจที่เราได้บูชาพระที่สมเด็จพระโตท่านสร้างมานะ คือเป็นเหมือนกับเป็นความใฝ่ฝันนะฮะของคนคนหนึ่งนะที่นิยม หรือว่าศรัทธาสมเด็จพระโตพรหมรังสีสร้างแล้วก็อยากมีพระที่ท่านสร้างเนี่ยไว้บูชาก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการศึกษา ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ได้กรุณารับชมนะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่ท่านผู้ชมหลายท่านนะที่ได้ กดไลค์นะท่านผู้ชมการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจให้ ผู้ที่ทำ YouTube ทุกท่านนะครับมีการกดไลค์ก็แสดงว่าวิดีโอที่เราทำออกไปนั้นก็อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์นะจะเป็นความสุขสนานก็ดีความเพลิดเพลินความรู้อะไรก็ดีกับท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะแล้วก็อาจารย์ม้าต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ